บะขามบูติกรีสอร์ทขอนแก่นนะ ห้องนี้ก็ ห้อง ธรรมดานะ40 ตารางเมตรนะ เตียงคู่นะส่วนมากเป็นเตียงเดียวนะห้องนี้เตียงคู่นะ โอเคมีทีวีจอใหญ่มากนะทีวีจอใหญ่40 กว่านิ้วเลย นะ ก็มี ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า ตู้เครื่องแป้ง ตู้เครื่องแป้งตู้เครื่องแป้ง มี ที่วางของยาว ยาวนะ โต๊ะ มีโทรศัพท์นะฮะ กาต้มน้ำไฟฟ้า น้ำดื่ม2 ขวดฟรีน้ำดื่ม2 ขวด มีถ้วยกาแฟช้อนกาแฟเรียบพร้อมนะ แอร์ฝังผนังครับ ชอบมิซูบิชิ ดี ห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์ก็ใช้ได้ ดี มีฝักบัวชำระด้วยครับบัวชำระโถส้วมบน แบบ อย่างดีนะใช้ได้นะ อ่าง ล้างหน้า ปลั๊กไฟ ปิดได้บางคนปิดได้ ห้องน้ำชื้นปิดได้ เครื่องสูง กระจกบานใหญ่นะห้องน้ำบานใหญ่ ที่วางของ ใช้ได้นะเยอะ มีผ้าเช็ดตัว2 ผืน ผืนเล็กผืนใหญ่ สองผืน ห้องน้ำมีกระจกกั้น น้ำไม่กระเด็นมาข้างนอกนะดี คือทำน้ำอุ่นแบบ Steel Bell Ultron มีขึ้นเป็นตัวเลขนะ องศา37 องศา38 องศาอย่างนี้นะ ฝักบัวพอจะได้นะ โอเค ที่วางสบู่ของแชมพูจะเล็กไปหน่อย เล็กไปหน่อย น้ำทิ้งโอเคไม่ตันไม่ได้น้ำทิ้งไม่ตัน โอเค บะขามบูติกรีสอร์ทบะขามบูติกรีสอร์ทนะ ตรงแปลงเป็นเก้าอี้ตู้ประตู โอเค บะขามบูติกรีสอร์ทครับ บะขามบูติกรีสอร์ทครับ ไม่แพงครับ1,000 กว่าบาทนะ ประมาณ 1,500 เลยนะ